สวัสดีครับผม ชาติชาย พาลุยครับวันนี้นะ มาหาเห็ดครับพี่น้อง ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวปะเห็ดจะถ่ายเนาะ โอ้ พี่น้อง มันก็ง่ายครับผม มาดูครับ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ปลาแล้วนี่ เห็ดโคนครับสองดอกเนาะ โอเคครับ เก็บเลยครับผม เนาะ เห็ดโคนครับ เห็ดโคน เห็ดปวก เนาะ เห็ดปวกครับผม เห็ดปวก โอ้ หาดูหมูกันพี่น้อง เนาะ มีหมูไหม มาดูกันเด้อ ดูหมูจะคู่กันพี่น้องเอ้ย มีหมูเนาะ หาเลาะโคนต้นไม้พี่น้อง มีแต่รอยคนแคะเห็ด เห็ดโคนครับพี่น้อง เนาะ มาไม่ทันเขาพี่น้อง วันนี้ตื่นสายเนาะ ครับ ตื่นสาย มีแต่รอยเขาแคะ มีดอก มีสองดอกนี่พี่น้องเอ้ย เห็นสองดอกเนาะ ตาก็ไม่เคยดีพี่น้องเอ้ย เห็นสองดอกพี่น้อง เดี๋ยวเดินหาหมูก่อน เดินหาหมูที่กูเด้อ น้อง ปะหมูใหญ่ในแม่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> วันนั้นได้ โอ้ เต็มถังหน่อยนี่นะพี่น้อง เนาะ มันนั่นมันงอกดีเนาะ อันนี้มันก็งอกอยู่แต่ว่า กลัวคนจะหาหลายเนาะ ตื่นสายพี่น้องวันนี้ ตื่นสายจังหวะเลยพี่น้อง ไม่ทันเขาเนาะ ก็คนหาเข้ามาแต่เช้า บางคนเข้ามาส่องครับ ไฟหน้าส่องเลย นี่ค่อยๆเดินพี่น้อง เห็ดปวกนี่ต้องค่อยๆใช้สายตาหน่อยเนาะ เพราะว่า บางทีมัน ดอกมันสีเหมือนไอ้ใบไม้เนาะ มันใบไม้แห้งนะ ถ้าเดินไม่สังเกตดูดีๆมันก็เดินเตลิดได้พี่น้อง ไม่เคยเห็ดตะไคร้เห็ดมันนั่นดิ แต่เห็ดตะไคร้ดอกเดียวเลยพี่น้อง ให้พี่น้องดูเด้อดอกตูมอยู่ มันก็มีเห็ดแป้ง เห็ดตะไคร้พี่น้อง เอาให้พี่น้องดูเนาะ นี่ เห็ดไข่เด้อครับนี่เนาะ เห็ดไข่ ครับผม โอเคครับผม ครับพี่น้อง มาแล้วครับผม เห็ดตะไคร้ครับผม โอ้ดอกสวยพี่น้อง วันนี้ชาติชาย พาลุยตื่นสายครับ ไข่ครับผม โอ้ ตื่นสายครับวันนี้ ไม่หาไม่ทันเขาเลยพี่น้องเอ้ย หามืด มาอย่างสายพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับผม เนาะ ชาว YouTube ทุกท่านครับผม ครับ ที่รับชมช่องชาติชาย พาลุยนะครับ ทางยูทูบเบอร์ครับผม วันนี้ ก็ยังไม่ทันมีงานวิ่งดินครับผมเนาะ ครับฝนก็ ยังตกมาเรื่อยๆอยู่เนาะ ก็เลย ไม่รู้เห็นจะไปไหนพี่น้องก็มาหากับข้าวเนาะ ครับ กับข้าว โอ้อันนี้เห็ดอะไรพี่น้อง เห็ดที่เราไม่รู้จักอย่าเอาไปกินนะพี่น้องนะ หาหลอดทางใหญ่ครับผม ทิศทางใหญ่ดิ ครับ เมื่อกี้เขาไปทาง ป่าลึกไม่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย เขาไปลึกก็ไม่เห็น นะ เลยออกมาทางนอกครับผม เราตื่นสายแล้วเนาะ ตื่นสายอย่างว่าแหละพี่น้อง คนที่เขามาก่อนเขาก็ โอกาสเขาได้เขาก็ได้มากกว่าเราเนาะ ตื่นสายแล้วก็ค่อยๆหาไปพี่น้อง หาดอกตูมมัน เผื่อปะเห็ดคนพี่น้องเนาะ เห็ดปวกเนาะ เดี๋ยวปะเห็ดจะถ่ายทีหนึ่งครับผมโอเคครับ โอ้ <coughs> ผม มาแล้วพี่น้อง ผมตะไคร้ครับผม โอ้นานมา เพิ่งเจอครับพี่น้อง เพิ่งเจอครับ ตะไคร้ เมื่อกี้หน้าแกมาค่อนแจ้งเนาะ หมวกกับพุ่มเลยครับ มาค่อนแจ้งนะ แค่ได้นิดเดียวครับผม <coughs> นะ เดี๋ยวดูหมูก่อนพี่น้อง <coughs> มีหมูไหม นะ ผมขออยากเก็บครับผม นี่ครับ อ๋อ คือจีได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ กลับบ้านแล้วครับผม เขาละซ้ายแล้วเนาะ นำมาเดินดูวิวก่อนพี่น้อง เดินดูวิวก่อนเนาะ เนี่ย ป่า800กว่าไร่ครับพี่น้องดูละ กว้างไหมครับกว้างใหญ่ไพศาลไหมครับ เดินไปหารถมอเตอร์ไซค์ซาเล้ง ใส่พ่วงเนาะ ตื่นสายพี่น้องได้น้อย เนาะแต่เข้ามาแต่เช้าเขาก็ได้น้อยให้กันครับผม ว่าเฮ็ดไม่งอก มีแต่เฮ็ดเมาเลยพี่น้อง หลาย เดินพาไปเฮ็ดเมา เฮ็ดเมาอย่างมากพี่น้องเอ้ย เนาะ เสียงการร้องเต็มเลย แล้วก็งอกพี่น้องงอกแล้วมันก็งอกชุบไปไหนเลยเนาะ กำลังปรับตัวปรับสภาพมันอยู่ เห็ด ยังไม่ไว้ชุดหรอกครับผม ตัวดินมันยังเปียกอยู่เนาะ ถ้าระเหยชุดนี้ก็เห็ดตะไคร้แล้วครับผมพี่น้องงอกแน่นอน ออกขายอยู่ด้วยเนาะ ปีนี้ฝนมาหลาครับผม ฝนมาหลาเลย ทำให้เห็ดงอกช้าหน่อย ไม้หักครับผม ไม้ตาย ไม้ตายก็หักมาก็ต้องอยู่งี้ครับผมห้ามเอาออกครับผม ถ้าเขาเห็นเขาจับดีครับผม เนาะ ถ้าใครเอาออกนะ ครับ ปวก พี่น้อง กระรอกขาวกระแต ไปแล้วไปแล้ว เห็นไหมครับ มีกระแตมีกระรอกขาวครับผม หลายอย่างเลยสัตว์ ป่าเนาะ โอ้ เห็ดแป้งพี่น้องเก็บก่อนเนาะ นี่เห็ดแป้งครับผม เห็ดแป้งเห็ดแป้ง ไป ลุยกันต่อครับผม ถ่ายยาวๆเลยครับวันนี้เนาะ เพราะว่าช็อตปลาเห็ด ไม่ค่อยงอกพี่น้อง เลยไม่มีโอกาสได้ถ่ายพี่น้องดูเนาะ เพราะว่าเห็ด ไม่งามดอกไม่งามผมก็ไม่ขายนะผม เห็ดแป้งเห็ดอะไรที่ว่าดอก มันใกล้จะโรยแล้วเนาะ ไม่ถ่ายครับ เนาะ หาถ่ายแต่ดอกไหนตุ้มๆดอกไหนงามๆสวยๆให้พี่น้องดูเรา พี่น้องก็ดูเนาะ ที่ว่าในถังนี่ แล้วพี่น้องจะว่าเอ้า ได้หลายคือบ่ถ่ายเนาะจะว่า ดอกมันไม่สวยครับพี่น้อง เห็ดแป้งเนาะ เห็ดตะไคร้ก็ได้ดอกเดียว ดอกตูม เห็ดโคนก็ได้สองดอกพี่น้อง เนาะ เดี๋ยววันไหนงอกหลายๆพี่น้องเดี๋ยวผมจะถ่ายดูเลย เนาะ ดอกสวยๆดอกตูมๆดอกงามๆนะพี่น้อง อยากให้พี่น้องชมดอกงามๆเนาะ ดอกขี้เลียขี้เลียดอกโรยก็ไม่อยากให้ดูครับผม มันไม่งามครับ ดอกไม่สวย แล้วพี่น้องจะว่าโอ้ชาติชายพาลุย เอาแต่เห็ดโรยมาถ่ายเนาะจะว่าอีกพี่น้อง เนาะ อันนี้เห็ดอะไรพี่น้องใช่เห็ดโคนไหม โอ้เห็ดโคนครับพี่น้องแต่ว่าโรยแล้ว เห็ดโคนนี่แต่ว่าโรยแล้ว เนาะเอาไว้เป็นปุ๋ยก่อน เป็นเชื้อต่อไปเนาะ ดอกเดียวไว้พี่น้องเอ้ย ไปเดินต่อครับผม เดินต่อเดินต่อ ใกล้ถึงโมไซค์แล้วครับผม โมไซค์แล้ว ไม่มีเห็ดถ่ายก็เลยถ่ายวิว บรรยากาศป่าไม้แล้วเนาะ ให้พี่น้องดูครับผม เห็ดมันค่อยงอกก่อนนี่ครับผม กำลังจะเดินกลับไปหามอไซค์ซาเล้งจะกลับบ้านนะครับ เสียงรถทางใหญ่ครับผม มาถึงมอไซค์ซาเล้งเลยครับผม กลับบ้านครับ กลับบ้านกลับบ้าน อ่ะพี่น้องสรุปผลงานก่อน เดี๋ยวดูกันเนาะ สรุปผลงานครับ พอได้แกงอยู่ครับผม เนาะ ผลงานวันนี้ครับผม ไปพี่น้องโอเคกลับบ้านครับผม เดี๋ยว โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมเนาะแล้วจะได้ถ่ายทำคลิปให้ดูอีกพี่น้อง ถ้าเห็ดงอกเนาะโอเคครับผม